กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ประดิษฐ์รวงข้าวของหนู สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวะอีกเช่นเคย ในหน่วยข้าว วันนี้นะคะคุณครูวะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้นะคะเราจะมาประดิษฐ์รวงข้าวกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราจะมีเป็นกระดาษสี กรรไกร ไม้เสียบลูกชิ้น และกาวค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษสีขึ้นมา แล้วพับครึ่งค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ พับอีกครึ่งนึงของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ในส่วนของการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆได้นะคะ เพราะว่ากรรไกรอันตรายต่อเด็กๆมากเลยนะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พับกระดาษเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดเป็นเส้นๆค่ะ ไม่ต้องขาดนะคะ ให้ทำตามแบบในคลิปเลย ในขั้นนี้เด็กๆก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยตัดได้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำรวงข้าวเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาทำเป็นก้านของรวงข้าวกันค่ะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษสีอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมา วางไม้เสียบลูกชิ้นบนกระดาษ แล้วม้วนกระดาษตามไม้เสียบลูกชิ้นได้เลยค่ะ แล้วใช้กาวทา จากนั้นก็ดึงไม้เสียบลูกชิ้นออกได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปทากาวบนกระดาษที่เราทำรวงข้าวเลยค่ะ แต่ทาอีกฝั่งที่เราไม่ได้ตัดนะคะ ทาให้ทั่วเลย จากนั้นเมื่อทากาวเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำรวงข้าวมาพันกับก้านที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ พันให้วนรอบก้านของรวงข้าวเลยนะคะ พันจนให้รวงข้าวหมดเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำใบไม้กันค่ะ ให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมาแล้วพับครึ่ง จากนั้นให้เด็กๆตัดเป็นรูปใบไม้เลยค่ะ ทำตามแบบในคลิปได้เลย หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเด็กๆได้ด้วยนะคะ เมื่อตัดใบไม้เสร็จแล้วก็ใช้กาวทาแล้วติดบนโคนของรวงข้าวได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รวงข้าวน่ารักน่ารักกันแล้วล่ะค่ะ เด็กๆสามารถนำไปตกแต่งใส่แจกัน หรืออาจจะนำไปประดิษฐ์เป็นทุ่งข้าวจำลองของเด็กๆเองได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพและคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวของผลงานเด็กๆ ให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ